สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ มื้อนี้มาพบพ้อกับแม่ใหญ่ใหม่นะคะ ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะทุกคน เตรียมตัวอีออกไปสวน อันสวนน้อย สวนน้อยธนิดาธานัทค่ะ เตรียมไว้แล้วนี่ห่อข้าว <coughs> ได้กับข้าว <coughs> ปลาดุก เอาปิ้งไก่ แล้วก็ข้าวเหนียวแค่นี้ล่ะค่ะ ข้าวเช้า ข้าวเช้า น้ำ ในกระตามีหยังแด่มีน้ำ แล้วก็มีส้มหยวกค่ะ กับข้าว อันนี้แนวกิน แนว แนวกิน เพราะว่าตอนเช้ากินกาแฟแล้วนะคะ บัดนี้นี่ก็จะกินข้าวเช้าสวยเด้บัดทีนี้ ก็อีไปเฮ็ดงานในสวนข้างนอก อันหกสิบเอ็ดแล้วก็ยังฮักสวยฮักงามอยู่จ้า <laughs> คุณนายบรรณาเจโอวัน Official เพิ่นว่า อันขอนแก่นฝนตกว่าซั่นพี่น้อง บ้านแม่ใหญ่ใหม่ยังบ่ตกเด้อ แต่ครึมๆอยู่อากาศครึมๆ เป็นจั่งใดคะพี่น้องเมื่อคืน น้องเบียร์ เห็นคลิปมื้อเช้า น้องเบียร์ไปเป็นตัวตลกติ เพชรนนตุน <laughs> หัวหน้าวงน้องเบียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง <laughs> เพิ่นขึ้นไปหยอกอันทางหน้าฮ้าน พ่อใหญ่หลอด พ่อใหญ่หลอดเลาอันเต้นเมลอนบ่ผ่านว่าซั่น บ่คือเพชรนนตุนว่าซั่น อันหัวหน้าเพชรนนตุนก็คือผู้ร้องเพลงอันเต้ยลาหน้าลาว่าซั่นบ่าวเอก <laughs> เอ้ยนี่ล่ะพี่น้องสาวขึ้นมาก็ได้หัวโลดเด้ ติดตามข่าวอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ยายหลอดเลาตัวตลกอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้ มื้อนี้ก็สิออกไปสวน ไปสวนน้อยธนิดาธานัท พุ่นเด้เพิ่นน่ะตั้งชื่อสวนน่ะ เอาชื่อเจ้าของกับผัวใส่กัน <laughs> เขาบ่รู้เรื่องรู้ราวดอกพี่น้อง เจ้าของนี่ล่ะ ติแถลงตั้งนั่นตั้งนี่ โอ๊ย แต่ว่าเขาสิถูกใจบ่ถูกใจ ตั้งไว้ก่อนเฮา อยาก อยากคู่กันตลอดไปเนาะ วันวาเลนไทน์พี่น้อง วันวาเลนไทน์ข่อยก็รอหาดอกกุหลาบเบิดมื้อ เว้า เว้าจักหน่อยเนาะ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบสี่หั่นแหม ผู้ ผู้อื่นเขาก็ได้ดอกกุหลาบกัน ข่อยก็ท่าเบิดมื้อเบิดเว็นละดอกกุหลาบ บ่ได้นำหมู่ดอก <laughs> เออ เออ เลาเสิร์ฟอัน แบรนด์อันให้ข้อยแต่เช้าแล้ว มีหน้าที่มึนชามือค่ะพี่น้อง ข้อยเป็นพยาบาลเด้ เพิ่นนั่นเป็นครูเด้ แต่ข้อยกับข้อยอั่น แจกแต่อันซุมคนไข้ข้อย ข้อยบ่ได้บ่สามารถที่หายากินเองได้ ต้องให้คุณครูเสิร์ฟยา <laughs> ครูมีการเสิร์ฟยาอัน อันก่อนนอนให้ซุมื้อ กับมื้อเช้าเพิ่นก็เสิร์ฟอันหยังก็แบรนด์ ให้ให้เราได้กินซุมื้อค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ ความดีของเพิ่น สร้างมันเถาะบ่ได้ดอกกุหลาบก็ได้ เฒ่าแล้ว อยู่กันเมาะๆแมะๆไปเบิ่งกันแยงกันไป ลูกเต้าเขาก็จะไปมีครอบครัวเขาเนาะ เราก็ นี่ล่ะ คู่ชีวิตนี่ล่ะ เบิ่งกันแยงกัน ยามเฒ่ายามแก่ แต่งตัวไปทุ่งนาว่าซั่นพี่น้อง เอ้า ปัด บัดชะอ่อนงามๆแก้ม สีชมพูอองตองจักหน่อยก่อน เบิด คนมันเคยแต่งเนาะพี่น้อง คนเคยแต่งแหม แต่งไปเฮ็ดงานมาจัง อยู่บ้านนี่สิบห้าอยู่บ้านนู้นยี่สิบสอง สามสิบเจ็ด สามสิบแปดปี สามสิบเจ็ดปีแหม แต่งหน้าแต่งตาไปทำงาน อันอนามัยซุมื้อเนาะ บัดที่นี่ เกษียณแล้วก็ก็อยากแต่งคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ความสวยความงามบ่ปานนี้ <laughs> ข้อยข้อยเข้าสวนข้อยก็ขออนุญาตเด้อ คนสวนอีสวยจักหน่อยหนึ่ง ขออนุญาตสวยค่ะ ทาสีนี่ล่ะ ปากแดงลิปสติกแดงอัน อยู่ในบ้าน อันนี้หยิบติดกระตามาแค่นี้ ไปบัดทีนี้พี่น้องเฮา ไปเข้าสวน เข้าสวนกับแม่ใหญ่ใหม่ อัน การวางโทรศัพท์ในกระตานี่โอ้ยพี่น้องจอข่อยแตกมารอบนึงแล้วย้อนข่อยเอาใส่เอาโทรศัพท์ใส่ก่อนแล้วก็ นี่กรรไกรตัดแต่งกิ่งข่อยตกลงไปอันทับจอโทรศัพท์ มันอยู่ใต้แม่นบ่พอลงไปตึ้งสิแหมแตกซะแล้ว เบิดเจ็ดแปดพัน เจ็ดเจ็ดพันห้า บอสจอหน้าจอคือแพงคักยังว่าพี่น้อง เพราะงั้น อันต้องต้องละเอียดละออเด้อเด้อเวลาเฮ็ดหยังระมัดระวัง มันอีเสียหายมันอีเสียเงิน เสียหายซื่อๆบ่พอเสียเงินเฮาเนาะค่ะ อันขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะเด้ออันม่วนๆเด้ออีหลาน้อยกะมื้อวานนี่ก็ไปเข้าห้องมื้อก่อนนี่ไปเข้าห้องอัดเนาะอ่าร้องเพลงในค่ายอ้อนะคะ ประกอบเพลงคายอ้อใครจะดูจะฟังก็ต้องไปดูในในหนังนะคะบ่มีบ่มีการเชียร์ข้างนอกว่าซั่นบอสโจว่ามื้อก่อนนี่มื้อก่อนไปไปอัดมื้อวานนี่ไปซ้อมว่าซั่นก็ที่สุดพ่อใหญ่โจว่า โอ้ยบอสโจแล้วว่า อันเพลงขนลุกว่าซั่นม่วนหลายม่วนหลายพี่น้อง ความดังความปังของอีหลานะคะอ่าเพลงประกอบหนังคายอ้อนะคะ อันแต่งโดยอาจารย์ตั้มนครินทร์นะคะ อาจารย์อ่าที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาหรือก็คนแรกที่อีหลาได้ได้เข้าไปเรียนนะคะไปฝากศิษย์เป็นครูอ่าศิษย์ครูตั้มนครินทร์นะคะ นี่ล่ะ เขาเอิ้นศิษย์มีครูเนาะอีหลานี่สุดยอด สุดยอดอีหลี อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นคนที่ว่ามีพรสวรรค์นะคะ มีพรแสวงนะคะอ่าเป็นคนมีบุญวาสนาลงรถมาก็ได้เงิน นอนหลับอยู่ก็ได้เงินค่ะพี่น้อง นี่ล่ะบุญบุญบุญแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะอ่าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ เอฟ ซี หลาน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เอฟ ซี สุสุหมองสุบอนค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ใหญ่ใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายค่ะ